พอฝนไม่ตกก็โคตรร้อนเลยอ่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะ อยู่กับผม Poom Jai อีกแล้วครับผม อยู่ในเกม Supermarket Together นั่นเอง วันนี้วันที่ 21 แล้วเนี่ยเราต้องทำอะไร ใช่แล้วครับ แล้วเราอัพตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงตรงนี้นั่นเอง ได้ของใหม่ได้พลังใหม่เพิ่มนี่ เต็มเลย ไปครับ เดี๋ยวเช็คของก่อน Employee ก่อน อ๋อใช่ลืมไปเลยเรามีหนี้เนี่ย แต่ตังค์ไม่พอครับไม่เป็นไร จะหมดแล้ว อุ้ย นี่จะหมดแล้วนี่ที่เรากู้มา กู้หนี้ยืมสิน ยัดจ่ายก่อนเลย โอเค แคชเชียร์พร้อมฮะ ของพร้อม เปิดร้านกันเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะสั่งของรอแล้วก็ให้ นั่นแหละ ให้พนักงานจัดการไปอ่ะ รอดูเงินเด้งได้เลยฮะ ว่าตรงนี้ก็น่าจะวางตู้ได้ ถ้าเกิดมันไม่เบียดกันเกินไป ตู้พร้อมแล้ว โอ้ยจะว่าได้วางไว้นะผมเห็นเสียวเขียวนี่นึกถึงอะไรรู้ไหมฮะ นึกถึงเดอะซิม <laughs> เหมือนนะ เหมือนอยู่นะโอ้แล้วของเยอะมาก ผมเช็คไม่หมดเลย ตาเริ่มลาย 1,800 ผมจะบ้า 1,800 เลย โอเคนะก็ถือว่าช่วยนะ อาจจะไม่ได้แบบดีเท่าที่เราคิดแบบว่าเห็นตรงช่องเป็นช่องเลย แต่หมายความมันก็ช่วย แต่ภาพไปตอนที่ผมเติมเสร็จแล้วเลยฮะ ดูเงินเด้งกันไปก่อนนะโอเคฮะ วันนี้ก็จบไปก่อน ไปต่อในวันพรุ่งนี้ฮะ จบวันที่ 11 ไว้ เท่านี้ก่อน เป็นยังไงบ้าง ลูกค้า 134 คน ไม่เจอของก็แน่นอนครับว่าเราไม่ได้ซื้อของนั่นเอง ซื้อของไม่ทันนะ วันนี้ โอ้ย กินข้าวมา โอ้ย 7,400 โอ้ เรบาลาน 500 ถือว่าสุดยอดนะ ไปกันต่อ ไปกันต่อในวันที่ 22 นั่นเอง เดี๋ยว มาแล้ว ค่าเช่า จ่ายไม่หมด โอ้ no จ้างเลยฮะ ตั้งชื่อว่า เบนแล้วกัน มาหรืออย่าง นี่ เมื่อวานไม่เจอของ3อย่างนี้ เพราะว่ายังไม่ได้ซื้อไง ไม่แปลกหรอกที่จะไม่เจอนะ ก็ตั้ง อันนี้แล้วกันนะ restore แล้วก็ cashier นั่นเอง save ไปเลย save ไปอันที่ อะไรดี อันที่1แล้วกันเนาะ โอเค พร้อมแล้ว เปิดร้านเลย แล้วเราก็จะมาดูกระดานกันว่าเราควรอัพไปทางไหน นี่มันเหลือเนี้ย แต่ก็ต้องมีที่ว่างอีก5ชิ้น เดี๋ยว อันนี้ยังไม่เคยใช้เลย แต่อันนี้คือ skill ที่ทำให้ customer คิดเงินให้ตัวเองเร็วขึ้น อาจจะเกี่ยวกับเครื่องทำให้เครื่องแบบใช้งานง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แหมพอดีน้องเบนมาช่วย น้องน้ำก็ไม่เหนื่อยเลย มันมี2แคชเชียร์นั่นเอง โอเคครับทุกคนจบวันที่ 22 ไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวไปต่อเดี๋ยวพรุ่งนี้ฮะ ยังไม่รู้เลยว่าจะอัพอะไรดี จบวัน นี่ผมซื้อของเยอะมากน่าจะติดลบหน่อยมาเลยอุ้ยแต่ income 8,000 เลยนะ คนเข้า 130 คนนะ ไปกันต่อ วันที่ 23 นั่นเอง ขออนุญาต ตั้ง employee แป๊บหนึ่ง เห็นไหม ไม่มีตังค์มาจ่ายหนี้เลยทีเดียว กูนี่พนักงานก็ ค่าพนักงานก็จะแพงขึ้นเพราะว่า นั่นแหละเราจ้าง 4 คนแล้ว เปิดร้านได้อะ มาตังแล้ว ดูเงินเด้งไปก่อนนะครับ แป๊บๆก็มี4แต้มแล้วอ่ะ แต่อันที่ผมคิดนะผมจะเอามาตรงนี้ เราก็จะได้เงินเพิ่ม เราก็จะได้ของแล้วก็ตอนเราขายกล่องก็จะได้เงินเพิ่มด้วย เราจะได้ของมาเพิ่มที่7กับ6เป็น10 13แล้วของมา13อย่างก็ต้องมีชั้นวางของร้านเพิ่มขึ้น2ชั้น แล้วก็ หน้าร้านก็ต้องมี ไม่แน่ใจว่าแบบต้องใส่ตู้หรือตู้แช่อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า แต่น่าส่วนใหญ่น่าเป็นชั้นวาง ดูก่อนนะว่าไหนจะหมด ไม่น่านะฮะ เราสั่งมาโคตรเยอะ <laughs> ว่าเราสั่งมาเยอะมาก น่ามีอะไรหมดง่ายๆ อุ้ย 2,500 เลยเหรอ ไปดูเงินแดงกันต่อฮะ ผมคิดว่าเราน่าจะต้องขยายร้านก่อนนะรู้สึกว่าร้านมันเริ่มแน่นแล้วของมันเยอะเหลือเกิน เราจะต้องขยายไปทาง แนวยาวผมคิดว่านะ ให้มันมาถึง มีตังค์แล้วไหนลอง เรียบร้อยซื้อแล้ว อู้มันจะเพิ่มด้วยเหรอ 500 ประมาณนี้ก่อน วันนี้น่าจะพอนะ โอเค เราก็จะมีช่อง ต้องใช้ไฟด้วย หลอดนี้ใช่ไหม ใช่แหละ วางเลย โอเค ชอบอันนี้มาตรงนี้ โอเค อู้ เราจะขยับแคชเชียร์ ของหล่นกันเลยทีเดียวอ่ะ แม่ โอเคฮะ ร้านใหญ่ขึ้นแล้ว โอ้โห นี่เดี๋ยว น่าจะเพิ่มตู้เพิ่มอะไรตรงนี้ได้อีก โอเคฮะ เดี๋ยวจบวันนี้ก่อนฮะ ใช้เงินเยอะแล้ว จบวันนี้กันเลย วันที่ 23 ฮะ เป็นยังไงบ้าง อู้ วันนี้ใช้เงินไม่เยอะฮะ ซื้อของไปน้อย หลอด 6,000 เอง กินข้าวมา 8,000 ฮะ โอ้นี่ลูกค้าเยอะขึ้น 135 คนนะ ดีอ่ะ ไปกันต่อฮะ จ่ายหนี้กันก่อนฮะ เป็นหนี้ก็เหมือนตกนรกอูค่าไฟเพิ่มแล้ว อุ้ยเราหมดแล้วเราหมดเย้เราหมดแล้ว เดี๋ยวมันกู้ได้เยอะแค่ไหน โอ้โห โห20,000โอ้ เราหมดนี่แล้ว โอเคฮะเปิดร้านกันเลยอ่ะเปิดเลย อย่างน่าจะพร้อมแล้ว แม่ใจดีจังเอาของมาใส่ชั้นให้ด้วย เออชั้นว่างๆแหมเต็มเลย แล้วก็ดูเป็นระเบียบขึ้น เนาะ แต่ที่ผมคิดนะฮะผมก็จะอัพไปปุ๊บให้เราอยู่ตัวก่อนแล้วเราก็ค่อยอัพไปต่อสมมติว่าอันนี้เราก็ซื้อของซื้อชั้นอะไรให้มันพร้อมให้มันขายได้ว่าอันนี้ก่อนฮะขายให้มันได้แบบอยู่ตัวก่อนอะแล้วค่อยอัพไปต่อ เดี๋ยวเงินมาไม่ทันนะ จริงๆแล้วน้ำเรานอกจากจะเป็นแคชเชียร์ได้แล้วยังเป็น security ที่ดีด้วยนะครับแบบ ดูดาวดิ <laughs> โอ้โห เยอะสุดในนี้แล้วอะ เราไม่ควรอัพแบบว่าในระหว่างวันเพราะว่าเดี๋ยวมันซื้อของไม่ทัน ผมคิดว่า เราควรอัพตอนเย็นไม่ก็ตอนเช้าก่อนจะเริ่ม ไม่ได้เตรียมของเตรียมอะไร ถ้าอัพตอนเย็นนี่จะดีที่สุดเพราะว่าเราจะได้รู้ด้วยว่าเงินเราพอไหม ไม่จริงผมว่าก็พอๆกันแหละ ไปดูเงินเด้งกันฮะ เฮ้ย เฮ้ยมันมีหุ่นอวสานด้วยเหรอ <laughs> คินบัต อะไรเนี่ย เฮ้ยไม่รู้เยอะมากเลย เล่นไม่ทันละ อ๋อถ้าเกิดอยากให้รอยยิ้มก็ต้องมี อะไรพวกนี้หรือเปล่าให้พัก ให้ได้พักหน่อย จะเหนื่อย อ๋อ โต๊ะโต๊ะมาสิโต๊ะโต๊ะเออโต๊ะหน่อย มาสี่คน ผมเป็นลูกน้องอ่ะ อุ้ยมีอะไรเยอะเลย เดี๋ยวแล้วโต๊ะอ๋อโต๊ะอยู่นี่ อ๋อเผื่อซื้อไม่เป็นไร กดผิดนะไม่เป็นไรไหนๆซื้อมาละ โอเค กำแพงว้าวตกแต่งแล้วด้วย ก็ต้องให้เขามาทักบ่อยๆจะ ยิ้มแย้มหน่อยอันนี้หน้าบูดหน้าบึ้งกันหมดเลยอ่ะ ไปดูเงินเด้งก่อนฮะ เฮ้ย มาได้ไงเนี่ย อันนี้ขโมยแล้ว อันนี้ขโมยแล้ว คิวไม่น่ายาว พอที่จะคนจะวิ่งออกมา คุณทำไมไม่ไปจ่ายตังค์ครับ ทำไมไม่จ่ายตังค์ ทำไมไม่จ่ายตังค์ ฮือฮือ จ่ายตังค์มา เอาของคืนมา เอาเงินมา มันก็เป็นทอง เอาไปเฉยเลยอะ เหมือนจะได้ราคาตลาดนะฮะ ถ้าเก็บ ก็ไม่คุ้มอยู่ดีอะ ว่าทำให้เราเสียผลประโยชน์ เราอยากรู้ว่าจะไปพักไหม เฮ้ยเนี่ยมีให้นั่งแล้วนั่งสิทำไมไม่นั่ง <laughs> มันไม่นั่งอ่ะมีเก้าอี้แล้วนะ โอเค ต้องลมเลยนะตอนเนี้ย หรือว่ามันต้องรอ1วันหรือเปล่า ว่ายิ่งหน้าบูดหน้าบึ้งอยู่เลยอาจจะใช่อาจจะต้องรอ1วัน เดี๋ยวเราอัพเลยดีกว่า 7อย่างดูซิได้อะไรบ้าง เป็น basic product ก็อะไรมาเพิ่มฮะ โอ้น้ำส้มอ่ะ ซอสบาร์บีคิวนะฮะ โอ้ทูน่า อะไรพวกนี้ โอ้ได้มา7 1 2 3 4 5 โอเค 7ฮะ มาสั่งมาเลย น่าจะพออยู่แล้วแหละ ระดับ พ่อค้า ซูเปอร์มาร์เก็ตอะ ใส่ชั้นหมดเลยฮะ 7เหรอ เรามีชั้นพอไหม 7 เหรอ เราจะมีบ้างอยู่ 2เราซื้อชั้นเพิ่มอีก2อะ มาเลยอ่ะ โอเค โอเคฮะ สั่งมาวางกันเลยอ่ะ สี่ โอ้ย ซิว อย่างละ2เลยฮะ ว้าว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  โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้วฮะ รอพนักงานเติมนั่นเอง โอเคฮะ จบวันที่ 24 ไว้เพียงเท่านี้ไปกันต่อในวันที่ 25 ฮะ ดูผลประกอบการกัน วันนี้ซื้อของเยอะ อุ้ย แต่บางบวกอยู่ 70 อู้ วันนี้อินคัม 8,817 กันทีเดียว ลูกค้าเพิ่มมาอีกแล้ว 137 ไปกันต่อฮะ โอ้ ร้านกำลังเติบโตอ่ะ จะเดือนหนึ่งแล้วอ่ะ เปิดร้านเลย รอดูเงินเด้งฮะ ผมคิดว่าเย็นวันนี้น่าจะได้อัพได้อีกอันหนึ่ง นี่อัพอันนี้แล้วก็มาอันนี้ต่อ คิดว่านะ ผมเพิ่งสังเกตว่ายิ้มกันหมดแล้วยกเว้นเบน <laughs> ทำไมอ่ะ เบนเป็นไรทำไมหน้าบูดหน้าบึ้งเหมือนเดิมเลย หรือว่าอาจจะไม่พอ โอ้แต่ต้องซื้อแล้วล่ะ ต้องซื้อสิ่งนี้แล้วสินะ โอ้ยต้องซื้อโต๊ะละ จัดไปอู้เล่นได้จริงไหมอ่ะ จริงแล้วอยากเล่นเหรอเนี่ย เออ ไม่รู้ว่าเนี่ยค่าสถานะมีผลอะไรอาจจะทำให้งานดีขึ้นก็ได้แต่ผมก็ไม่รู้นะ ผมคิดว่าให้เขายิ้มยิ้มไปก่อนไปสั่งของต่อฮะดูเงินเด้งต่อแล้วกันเนาะ สี่ทุ่มครึ่งแล้วหมดพอดีเลยเดี๋ยวผมจะไปอัพกระดานครับแล้วก็ผมจะลองเอากล่องมาขายดูว่า กล่องจาก 1.5 เหรียญมันจะกลายเป็นเท่าไหร่ ขึ้นมา3นะแต่ถ้า3ก็คุ้มนะ เราขาย2กล่อง แต่เราเสียแค่กล่องเดียวอะไรเงี้ย ผมไม่รู้นะว่าเท่าไหร่ รอลูกค้าหมดฮะเดี๋ยวไปครับ เราดูของก่อนแล้วกันว่ามีอะไรขาดหรือเปล่านะ โอเคอันนี้พอ พอ อันนี้มาหน่อยแล้วกันกลัวหมด โอเคเสียอีก600ให้บอยยี่ช่วยเดี๋ยวลองอัพเลย แล้วกัน ได้มาอีก ไม่ด้วย ทีนี้ลองขายดูเท่าไหร่ เดี๋ยว อุ้ย6อุ้ยคุ้ม อุ้ยผมว่าคุ้มนะโห มัน4เท่าเลยนะเหมือนขาย4กล่องอุ้ยคุ้มนะอุ้ยผมว่าอัพนี่คุ้มมากเดี๋ยวมันมีอีกไหมอ่ะโอ้ยอันนี้ employee จะ recycle ให้ก็คือ เราเอากล่องไปทิ้งอ่ะเราจะได้เงินด้วยว้าวอุ้ยดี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  มันสอนตอนนี้เลยไม่ได้หรอ <laughs> คืออยากได้แล้วอ่ะคือของเพิ่มฮะ มันจะต้องการชั้นวางเพิ่มหรือเปล่านะใช่ต้องการชั้นวางเพิ่มไม่เป็นไรฮะ โอเคฮะโอ้โห 2,000อ่ะ ของทั้งหมดนี้มันแค่400เองเดี๋ยวเรา จัดมาเลย โอเคฮะ เติมของเสร็จแล้ว เดี๋ยว ลืมตั้งราคาเลย ลืมแม่ลืมได้ไง โอเคฮะ ตั้งราคาเสร็จแล้ว เดี๋ยววันนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนฮะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับผม ไปดูผลสรุปกัน อู้ income 9,500 ลูกค้าเพิ่มมาเป็น 144 คน ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ กด Subscribe ด้วย